สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาเจอกันที่ช่อง Lucky Home Samrong TV นะคะ วันนี้นะคะมาเจอกันที่โซนกล้องนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันแรกของการเปิดขายสินค้าล็อตใหม่ของทางโซนกล้องนะคะ ไปชมสินค้ากันเลยค่ะ มาเลยค่ะ ด้านหน้าของเรานะคะก็จะเป็นกระเป๋านะคะ ในส่วนของกระเป๋านะคะ จะขายเป็นใบนะคะ จะมีราคาเริ่มต้นนะคะ ที่ใบละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ส่วนกล่องเหล็กของเรานะคะ จะอยู่ด้านล่างแบบนี้เลยนะคะ จะมีราคาเริ่มต้นนะคะที่สี่ร้อยบาทนะคะ ลูกค้า ราคาขึ้นอยู่ที่ไซส์ด้วยนะคะ ใบสวยๆนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มองหานะคะ ก็สามารถมาเลือกมาชมกันได้นะคะ นี่นะรอบนี้นะคะ มีกระเป๋าเป้นะคะ ใบใหญ่มากนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ จะมีราคาเต็มนะคะ เริ่มต้นที่แปดร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ราคากล้องของเรานะคะ ถ้าเป็นกล้องดิจิตอลนะคะ จะมีราคาเริ่มต้นนะคะที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ กล้องวิดีโอก็เช่นกันนะคะ จะมีราคาเริ่มต้นนะคะที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ถ้าเป็นกล้องฟิล์มนะคะ ราคาจะเริ่มต้นที่ สองพัน บาทนะคะ ยกเว้นกล้อง toy นะคะ ที่ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ อย่างเช่นตัวนี้นะคะ ลูกค้าตัวนี้ก็ สองพัน บาทนะคะกล้องหนึ่งตัวนะคะที่ร้านเรานะคะ อนุญาตให้ลูกค้าใส่สายของกล้องได้เพียงแค่หนึ่งอัน แล้วก็เคสอีกหนึ่งอันนะคะ อันนี้คือของแถมนะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อกล้องนะคะ ราคานะคะจะไม่เท่ากันนะคะสำหรับลูกค้าที่เป็นลูกค้าใหม่ สามารถหยิบสินค้าใส่ตะกร้านะคะ ไปสอบถามที่ด้านหน้าแคชเชียร์ได้เลยนะคะ อย่างเช่นตัวนี้นะคะ ราคา สองพันเก้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็ตัวที่มีเลนส์นะคะ ราคาจะเริ่มต้นที่ สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นเลนในส่วนของเลนนะคะ จะมีราคาเริ่มต้นนะคะที่ สองพัน บาทนะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ แนะนำให้ลูกค้านำกล้องของลูกค้ามาลงสินค้าเองด้วยนะคะ สินค้าของเรานะคะจะขายหน้าร้านอย่างเดียวนะคะ ลูกค้าไม่มีบริการขายออนไลน์นะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ต้องมาเลือกสินค้าเองนะคะ ในส่วนของอุปกรณ์ของเรานะคะ เยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นฟิลเตอร์นะคะ แบบนี้นะคะจะมีราคาเริ่มต้นนะคะที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ ลูกค้า แล้วก็จะเป็นอุปกรณ์แบบนี้นะคะ อันนี้นะคะขายเพียงแปดร้อยบาทเท่านั้น ราคากล้องส่องทางไกลนะคะ ลูกค้าจะมีราคาเริ่มต้นนะคะที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ ไซส์ที่ถืออยู่นะคะ ไซส์นี้นะคะสี่ร้อยบาทนะคะ ส่วนไซส์ใหญ่ของเรานะคะ ไซส์นี้นะคะ ขายแปดร้อยบาทเท่านั้นนะคะต่อมานะคะจะเป็น hood นะคะ hood ของเรานะคะ จะมีราคาเริ่มต้นนะคะที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ อย่างเช่นไซส์เล็กไซส์นี้นะคะ ส่วนไซส์ใหญ่ของเรานะคะ จะขายชิ้นละสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็จะมีฟิล์มด้วยนะคะ ฟิล์มที่ร้านของเรานะคะ จะขายอันละหกสิบบาทนะคะ ลูกค้า อันนี้ก็จะเป็นไฟนะคะ หลอดไฟ อันนี้ขายกล่องละห้าสิบบาทนะคะ บอดี้ดิจิตอลแบบนี้นะคะ มีขายเช่นกันนะคะ ลูกค้าที่ร้านของเรานะคะ จะขายตัวละ สามพันสี่ร้อย บาทนะคะ ส่วนมีเลนนะคะ จะขายเริ่มต้นนะคะที่ สี่พัน บาทนะคะ ในส่วนของบอดี้ฟิล์มนะคะ ราคาจะเริ่มต้นนะคะที่ สองพันเก้าร้อย บาทนะคะ ลูกค้า ย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ สินค้าร้านเรานะคะ ลูกค้าต้องเป็นคนเช็คสินค้าด้วยตัวของลูกค้าเองนะคะ แล้วก็ลูกค้าต้องเตรียมอุปกรณ์มาลองเองด้วยนะคะ เช่นถ่านฟิล์มแบตเตอรี่นะคะ อุปกรณ์อื่นๆนะคะ เช่นไขควงนะคะ อันนี้ทางร้านไม่อนุญาตให้นำเข้านะคะ แต่ถ้าลูกค้าจำเป็นต้องใช้จริงๆนะคะ สามารถเอาเข้าได้นะคะ แต่ต้องฝากไว้ที่ด้านหน้าแคชเชียร์เท่านั้นนะคะ ร้านของเรานะคะ เปิด สิบโมงเช้าปิด หกโมงเย็นนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นกล้องวิดีโอตัวใหญ่แบบนี้นะคะ ที่ร้านของเราก็มีขายเช่นกันนะคะ จะมีราคาเริ่มต้นนะคะที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ สินค้านะคะขึ้นอยู่ที่ไซส์นะคะ ลูกค้าส่วนตัวนี้นะคะ ราคา สองพัน บาทนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นขาตั้งกล้องนะคะ ในส่วนของขาตั้งกล้องนะคะ จะมีราคาเริ่มต้นนะคะที่ สี่ร้อย บาทนะคะ ลูกค้า ถ้าเป็นไซส์เล็กแบบนี้นะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มองหากล้องฟิล์มนะคะ ไว้ใช้หรือว่าซื้อไปขายนะคะ สามารถมาเลือกมาชมกันได้นะคะ ที่ร้าน Lucky Home Samrong โซนที่หนึ่งนะคะ เพจร้านเรานะคะ จะเป็นเพจนี้นะคะ สามารถกดติดตามได้เลยนะคะ ไลน์รับโปรโมชั่นของทางร้านก็มีเช่นกันนะคะ จะเป็นไลน์นี้นะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ